เดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับระบบรถเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวล่างสุดตัวนี้ จะเป็นเก็บค่าไฟฟ้าด้านซ้ายมือกดล่างนะครับ
อ๋อครับ
กดบนออก กดล่างเข้ากดบนออก เวลายกหัวหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าให้ใครช่วยดึงค่ากระจกไม่ได้นะครับ พอเราบางคนนะว่างดีช่วยดึงค่ากระจกเวลาเรายกหัวเดี๋ยวเฟืองกระจกด้านบนมันจะขบกัน
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บไม่เข้าถ้าเกิดเรากดแล้วมันดังแตกแตกแตกอย่างเดียวมันเก็บไม่เข้าแสดงว่าเฟืองกระจกด้านบนมันคบไปแล้ว พี่จะต้องรื้อคอนโซลเนี่ยแถบซ้ายเนี่ยข้างบน
อืม
เพื่อถอดมอเตอร์มา แล้วก็ถอดน็อตมันออกดึงมอเตอร์ออกแล้วก็กลับไปใส่เหมือนเดิมแค่เฟืองมันจะเราอยู่กันอย่างนี้มันขึ้นมาเกยกันแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่มีอะไรก็เนี่ยบอกว่าเวลาเรายกหัวหรือทำอะไรบอก
อืม
ใครไม่ต้องมาเดี๋ยวมาห้วนค่ากระจกอย่างเดียวพี่ ตัวมาตัวนี้จะเป็นไตลมไตไฟฟ้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์แยกตรงกลางปิด
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาขวามือ ตัวเขี้ยว ตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นชุดไฟหลังคา
อ๋อ
เราต่อแยกเราไม่ได้ต่อกับนี้นะครับเราต่อแยกไฟต่างหาก
ครับครับ
ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกที่ไฟตาเรากดทิ้งไว้เลยก็ได้ครับ
ครับ
พอเราเปิดไฟตาปุ๊บไฟตัดหมอกก็ติดด้วย
อ๋อ
แต่ถ้ารถกระบะเรามันจะอยู่ตรงนี้
อ่า
อันนี้เป็นสวิตช์กดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ จะเป็น PTO ยิงดำ ตัวสีน้ำเงิน
ครับ
ก็คือ นะครับ นี่ ยิงดำ พอเราไม่ใช่เราก็ปิด แค่นี้ นะครับ ตัวถัดมาตัวสีส้ม อยู่ค้างกันเลย ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์ช่องล่าง
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้นี้เราใส่เกียร์ถอยมันก็ติด
ครับ
ใส่เกียร์ถอยก็ติดเหมือนกัน
ครับ
เราต่อพ่วงกันอยู่ นะครับ พวกช็อปเบรก ใช้ได้ปกติ
ครับ
ไฟพามาก ก็คืออยู่ที่นี่ทั้งหมด
อืม
ไฟเลี้ยว ไฟสูง ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ว่าไปก่อน แล้วก็ตัวสีแดง <coughs> ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เครื่องเล่น
ครับ
เดี๋ยวจะปิดไฟก่อน กด อันเนี้ยพี่สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลย
ครับ
พี่ก็แค่กดพอเรา เนี่ยเราปิดแล้วปุ๊บพอเราเปิดเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าบลูทูธพี่ก็โทรศัพท์พี่เชื่อมบลูทูธได้เลย
ครับผม
ไฟแช็กจะปิด นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์โทร ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับระบบรถหรือว่าข้อสงสัยในที่พี่ยังไม่เข้าใจพี่ก็โทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้
ครับ
ช่างเก๋เนี่ยครับอันนี้เบอร์โทรผม3117นี่เป็นเบอร์โทรผมเอง
ครับ
ช่างเพชรจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแอร์กับเครื่องเสียง นะครับ ส่วนช่างตีนี่เป็นระบบไฟ
ครับ
ทั้งคันแต่เวลาพี่มีปัญหาอะไรพี่โทรหาผมก่อนก็ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกได้ว่ารถอันเนี้ยพี่จะต้องโทรหาใครหรือผมจะแก้ไขยังไงเบื้องต้นก่อน นะครับ เดี๋ยว เชิญด้านล่างครับ ในเวลาพี่ไปใช้งาน แค่เนี้ย สักประมาณ2 วัน 3 วัน ถ้าได้สักประมาณ 20-30 เที่ยว พี่ช่วยขั้นสแลกนี้มาอีกที เนี่ยนะครับสายขวาหน้าล่างกำลังขารถหนักเลยนะพี่ กำลังรถหนักรถเนี่ยพี่วิ่งไปลองใช้ไปแล้วพี่ก็ช่วยขั้นสแลกนี้ทีนึง เพราะว่าแหนบเราเสริมใหม่ แหนบมันยังให้ตัวได้อยู่แต่วันนั้นนะที่ผมไปเทสอะผมกวดไปพี่รอบนึงแหละ
อ๋อ
แต่ครั้นี้ผมยังกลัวว่ามันยังไม่แน่น
ครับ
ไอพี่เวลาไปบรรทุกทีถ้าไม่งั้นเดี๋ยวสะดือแหนบมันจะขาดถ้ามันสแลกมันร่วมเนี่ยมันโยกได้เดี๋ยวสะดือแหนบมันจะขาดเอา
ครับ
อันนี้เป็นกระป๋องน้ำมัน power อันนี้น้ำมัน power เราอยู่นี่นะครับ
ครับ
ของสิงห์เทค ก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ นะครับ ไส้กรอกอากาศนี่เราเปลี่ยนใหม่แล้ว ผมเช็ด อันนี้เป็นห้องใหม่นะครับ
มีสองไส้ไหมครับ
อันนี้ไส้เดียว
ไส้เดียวนะครับ
ใช่ถ้าพี่นั่นพี่ก็ไปซื้อไส้เล็กใส่ข้างในอีกไส้หนึ่ง แล้วก็ชุดประแจประจำรถ อันนี้บล็อกคันล้อแม่แรงและในชุดประแจ เนี่ยเอาไว้ในรถก่อนนะครับเพราะว่า วันนี้เพิ่มไปย้ายเขาอะเพิ่มเราต้องใช้รุ่นแจเนี่ย
อ๋อ
ถอดแผ่นป้ายทะเบียน
ครับครับ
เดี๋ยวเราไม่งั้นเดี๋ยวเราจะห้ายืมเขาไม่ได้
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรสงสัยเรื่องไหนถ้าพี่ไม่เข้าใจพี่ก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไป
ได้ได้ครับ
โอเคครับ